สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม HOSSALONSO ครับในช่อง YouTube นี้นะครับ มาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเช่นเคยนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 21 พฤศจิกายนนะครับ ผมห่างหายในการอัปเดตข่าวสารลิเวอร์พูลไปเกือบๆ1สัปดาห์ครับ เดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นมาครับ ไปพักร้อนแล้วก็ถือโอกาสไปดูมวยวันแชมเปี้ยนชิพที่กรุงโตเกียวด้วยครับ เพื่อนๆสามารถไปดู vlog ย้อนหลังของผมได้นะครับ ผมเพิ่งลงไปเมื่อวานนี้ครับ กับการที่ไปดูมวยที่ต่างประเทศครั้งแรกครับ ไปดูว่าเฮ้ยบรรยากาศมันเป็นอย่างไร แล้วก็อะไรบ้างที่ผมเนี่ยไม่เคยเห็นที่ญี่ปุ่นมาก่อนเลยย้อนไปฟังย้อนไปดูกันได้นะครับ และแน่นอนเนื้อหาในคลิปนี้เป็นการอัปเดตเรื่องของลิเวอร์พูลครับ ในวัน2วันที่ผ่านมานี้นะครับ เราเห็นข่าวค่าฉีกสัญญาของนักเตะคนหนึ่งครับ เป็นแนวรุกที่โชว์ฟอร์มได้ดีเอามากๆเลยครับในช่วงต้นฤดูกาลนี้นะครับ เขาคนนั้นก็คืออองตวนเซเมนโยนะครับ มีข่าวออกมาว่าเซเมนโยเนี่ยมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 65 ล้านปอนด์ คำถามคือ 65 ล้านปอนด์นี้คุ้มค่าไหมสำหรับลิเวอร์พูลแล้วเหมาะสมแค่ไหนที่ลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญาในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ แล้วก็มาพูดคุยไปพร้อมๆกันรวมถึง 7 เหตุผล ที่ลิเวอร์พูลควรจะคว้าเซเมนโยนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนี้ รบกวนกดไลค์และกด Subscribe แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Diip CBD นะครับ สารสกัดจากกัญชงครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องของความเครียดนอนหลับไม่สนิทตัวนี้สามารถช่วยคุณได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่ต้องการจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเนี่ยสามารถไปปรึกษาตามช่องทางที่ผมให้ด้านล่างนี้ไว้นะครับ แล้วก็ในช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ตอนนี้หน้าหนาวกำลังเข้ามาแล้วครับ อากาศที่กรุงเทพมหานครหรือปริมณฑล เริ่มที่จะหนาวแล้ว ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะครับ ก็เป็นห่วงเป็นใยกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ โอเคมาเข้าสู่เนื้อหากันดีกว่า ก่อนที่จะ ลากยาวไปมากกว่านี้นะครับ ผมเนี่ยจะหยิบยกการวิเคราะห์ของลูอิส สติลนะครับ ซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวของ Daily Mail ครับ เขาคนนี้เขาก็ตามสืบเสาะเรื่องราวของลิเวอร์พูลมานานแล้วครับ แล้วผมก็ ให้ความชื่นชมกับเขาด้วย เขาเป็นคนที่ พูดเก่งแล้วก็เขียนดี แล้วเขาก็ได้วิเคราะห์เอาไว้ว่าในตัวของอองตวนเซเมนโยเนี่ยลิเวอร์พูลมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน ก็อย่างที่เรียนไปนะครับ ค่าตัวค่าฉีกสัญญาของอองตวนเซเมนโยอยู่ที่ 65 ล้านปอนด์ มี BBC ครับเขาเปิดเผยตัวเลขออกมาแล้วก็มีสื่อหลักหลายๆสื่อ 65 ล้านปอนด์นี้ มันก็ไม่ใช่ตัวเลขที่จะมากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปครับสำหรับ ผลงานแล้วก็ศักยภาพของอองตวนเซเมนโย โอเคคำถามก็คือ ในรายของเซเมนโยกับค่าตัวเนี้ยแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยมีความสนใจในตัวอองตวนเซเมนโยจริงไหมจริงนะครับ ซึ่งไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันชัดเจนมาสักพักใหญ่แล้ว มันมีความสนใจจากลิเวอร์พูลตั้งแต่ช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมากับการที่จะดึงเซเมนโยแต่ลิเวอร์พูลเองเนี่ย เขายัง ให้ความสำคัญกับริโอเอ็นกูมูฮาอยู่ ยังอยากให้เด็กคนนี้ก้าวขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่ แล้วถามว่าลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญากับเซเมนโยหรือเปล่า ลูอิสซิลบอกว่า ค่อนข้างจะเป็นไปได้ว่าใช่นะครับแต่ก็ไม่แน่นอน 100% เดือนมกราคมนี้ล่ะจะเป็นอย่างไร ก็เป็นไปได้เหมือนกันที่อาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ แล้วสโมสรอื่นๆล่ะ ให้ความสนใจในตัวเซเมนโยหรือเปล่า มีนะครับแล้วก็เยอะมากด้วย มีทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ มีท็อตแนมฮอตสเปอร์นี่คือ2ทีมนอกเหนือจากลิเวอร์พูลที่เป็น ตกเป็นข่าวหลักๆกับเซเมนโย ซึ่งทางลูอิสซิลมั่นใจว่ายังมีอีกหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกก็ทั่วยุโรปที่ให้ความสนใจกับเซเมนโย อย่างไรก็ตามครับแม้ว่าลิเวอร์พูลจะมีปัญหาในฤดูกาลนี้แต่ถ้าต้องเลือกเซ็นสัญญาระหว่างแมนยูสเปอร์หรือว่าลิเวอร์พูล มันก็ไม่ใช่การตัดสินใจที่ยากนักสำหรับนักเตะอันนี้คือสิ่งที่สติลเขา ให้ความเห็นไว้นะครับ ต่อมาเรื่องที่ว่าบอร์นมัธเนี่ยยินดีจะขาย เซเมนโยออกไปหรือเปล่า แน่นอนว่าพวกเขาค่อนข้างจะไม่เต็มใจที่จะขายนะครับแต่ถ้ามันมีความจำยอม ในถิ่นวิทาลิตี้สเตเดียมแล้วเนี่ยไม่ว่าอย่างไรก็ต้องขายเซเมนโยออกไป บอร์นมัธพยายามจะดึง ให้การขายเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์หน้าครับไม่ให้เกิดในช่วงเดือนมกราคมนี้เพราะบอร์นมัธภายใต้การคุมทีมของอันโดนีอิราโอล่าเนี่ยออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ถือว่าได้ดีเอามากๆแล้วครับออกสตาร์ทได้เหนือความคาดหมาย และมีโอกาสสำคัญเลยครับที่พวกเขาจะได้ไปเล่นในฟุตบอลยุโรปเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรดังนั้นแล้ว การปล่อยเซเมนโยในเดือนมกราคมอาจจะเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างจะ ไม่ดีเท่าไหร่แต่ถ้ามีใครจ่ายค่าฉีกสัญญา บอร์นมัธ ก็ต้องปล่อยตัวเซเมนโยออกไปอยู่ดีครับ ในการวิเคราะห์ว่าลิเวอร์พูลมีความเหมาะสมแล้วสถานการณ์เงินของลิเวอร์พูลเนี่ยจะเป็นอย่างไร ลิเวอร์พูลใช้เงินไปเกือบๆ450 ล้านปอนด์นะครับในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาคำถามคือพวกเขาจะสามารถจ่ายเพิ่มอีก 65 ล้านปอนด์ได้อีกหรือเปล่า คำตอบก็คือ ลิเวอร์พูลสามารถจ่ายได้นะครับ หากพวกเขา มีเรื่องของการกระตุ้นค่าฉีกสัญญาในตัวเลข 65 ล้านปอนด์เนี่ยนั่นหมายความว่าพวกเขาจะใช้เงินรวมกันมากกว่า 500 ล้านปอนด์ในช่วง 6 เดือน ซึ่งมันเป็นจำนวนที่มากมหาศาล แน่นอนว่าการใช้เงินจำนวนมากขนาดนี้ทำให้เกิดความกดดันต่ออาร์เนอร์สล็อตเพิ่มอีก เท่าหนึ่งหรือ 2 เท่าเลยก็ตามครับเพราะเมื่อคุณใช้เงินขนาดนี้แล้ว มันก็ต้องมีผลลัพธ์ที่ตามมาในตอนนี้ไม่ใช่เป็นการซื้อมาเพื่ออนาคต แฟนบอลคู่แข่งอาจจะวิจารณ์ว่าการเซ็นสัญญาในซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้ผลเท่าไหร่ เลยต้องเปิดสมุดเช็คเพื่อที่จะดึงนักเตะใหม่มาอีกครั้งแต่สำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลเองเนี่ย ไม่ควรต้องกังวลกับเรื่องเงินเลยครับเพราะสโมสรมีศักยภาพทางการเงินและ มีการปล่อยตัวนักเตะที่ได้กำไรหรือได้เงินกลับมาเนี่ยที่ดีมากๆในช่วง 6-12 เดือนที่ผ่านมา และทำไมลิเวอร์พูลต้องซื้อในตอนนี้ล่ะ คุณภาพของอองตวนเซเมนโยมีมากเลยครับเขาอายุ 25 ปีและกำลังจะอายุ 26 ปีใน ช่วงต้นเดือนมกราคม ซึ่งอาจจะเป็นอายุที่มากกว่าโปรไฟล์ที่ลิเวอร์พูล สนใจนักเตะคืออาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่เกินของนักเตะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยวางไว้แต่ความได้เปรียบของเซเมนโยในตอนนี้ก็คือการมีประสบการณ์บนเวทีพรีเมียร์ลีกครับ เขาจะสร้างความสดใหม่ทางพื้นที่ริมเส้นครับเป็นสไตล์ที่วิ่ง เลี้ยงจี้เข้าใส่คู่แข่งมีการเลี้ยงบอลที่ดีครับซึ่งอัตราการเลี้ยงบอลสำเร็จของเซเมนโยอยู่ที่ 1.84 ครั้งต่อเกม และก็ยังมีสถิติเกมรับที่ดีด้วยนะครับ ทำประตูได้ 6 ลูกแล้วก็ 3 แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ คนที่จะ ถูก ผลกระทบเลยแน่นอนก็คือโคดี้คักโปครับ คักโปเนี่ยในความเห็นของลุยส์ซิลเนี่ย เขาให้ความเห็นว่าเล่นได้แบบงั้นๆครับแม้ว่าคักโปเองเนี่ยจะเป็นผู้เล่นที่ดีนะครับซึ่งในวันที่เขาเล่นได้ดีอ่ะมันก็ดีเกินคาดเลยครับแต่คำถามก็คือ ไอ้วันที่ดีแบบนั้นเนี่ย มันมี บ่อยแค่ไหน เซเมนโยจะเข้ามาเพิ่มการแข่งขันทางพื้นที่ริมเส้นครับและอาจจะ เขี่ยคักโปหรือกระทั่งโมฮัมเหม็ดซาร่าออกไปเลยก็ได้ครับเพราะซาร่าเองก็มีฟอร์มการเล่นที่ drop ลงไปในฤดูกาลนี้ การมาของเซเมนโยครับจะช่วยเสริมความแข็งแกร่งในพื้นที่แนวรุกซึ่งปัจจุบันเนี่ยอาร์เนอร์สล็อตขาดความลึกในพื้นที่ตรงเนี้ยพื้นที่ที่จะโจมตีใส่คู่แข่ง แล้วก็พอได้เซเมนโยมาจะเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมเลย แล้ว ริโอเอ็นกูมูฮาล่ะ จะเจอผลกระทบอะไรบ้าง ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเคยปฏิเสธที่จะเซ็นสัญญาผู้เล่นอย่างแบรดลีย์บาโกล่าหรือว่าทั้งโรดิโก้นะครับของแอตเลติโกมาดริดบาโกล่าเป็นผู้เล่นของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะ ส่วนหนึ่งที่ไม่เอาสองคนนั้นเพราะว่าต้องการเปิดทางให้ริโอเอ็นกูโมฮาเนี่ยก้าวขึ้นมาครับ การเซ็นเซเมนโยในตอนนี้อาจจะเป็นการเปลี่ยนใจครั้งใหญ่ของลิเวอร์พูลในช่วงเวลาเพียง 3-4 เดือนครับแต่อาร์เนอร์สล็อตก็ต้องระมัดระวังในการใช้งานเอ็นกูโมฮาด้วยเช่นกัน แนวโน้ม ที่จะได้ตัวเป็นอย่างไรครับ ลุยส์ซิลบอกว่าการเซ็นเซเมนโยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากอยู่แล้วครับแม้ว่า 65 ล้านปอนด์ตัวเลขนี้มันอาจจะฟังดูเยอะนะครับ แต่ในยุคปัจจุบัน ราคาเท่านี้สำหรับผู้เล่นที่มีคุณภาพระดับนี้ถือว่าไม่แพงจนเกินไปครับ และข้อมูลที่ ลุยส์ซิลเขาอัปเดตมาก็คือริชาร์ดฮิวส์ครับ มี connection ที่ดีกับบอร์นมัธครับ และตอนนี้มันก็ชัดเจนแล้วว่า ค่าฉีกสัญญาของเซเมนโยอยู่ที่ 65 ล้านปอนด์ ลิเวอร์พูลมีความสนใจในตัวเซเมนโยจริงครับ ไม่ได้เปลี่ยนจุดยืนจากซัมเมอร์เลย เพราะว่าตอนซัมเมอร์เขาก็มีให้ความสนใจอยู่แล้ว และการเซ็นสัญญานี้เนี่ยมีเหตุผลในเชิงแท็กติกครับ แม้จะยังไม่แน่นอนว่าลิเวอร์พูลจะดันดีลนี้ไปสุดทางหรือเปล่า แต่มีการคาดการณ์ว่าจะต้องมีการเขาใช้คำว่า tug of war ประมาณว่าแบบต้องมีการชักกระเยาะกันนะดึงไปดึงมาเพื่อแย่งชิง ตัวเซเมนโยในช่วง 6 เดือนข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นตลาดเดือนมกราคมหรือช่วงซัมเมอร์หน้า แต่สิ่งที่พูดได้แน่นอนก็คือลิเวอร์พูล อยู่ในโต๊ะเจรจาของการซื้อขาย หรืออยู่ในวงที่จะเป็นผู้ไล่ล่าซื้อเซเมนโยอันนี้คือเรื่องที่ ลุยส์ซิลเขาได้บอกมานะครับ สรุปเลยก็คือลิเวอร์พูลให้ความสนใจจริงครับ ให้ความสนใจตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้วแหละ แล้วก็จะมีโอกาสที่จะผลักดันดีลนี้ และลิเวอร์พูลก็อยู่ในวงสนทนาที่จะดึงเซเมนโยเข้ามา แล้วก็ค่าตัวค่าฉีกสัญญาของเซเมนโยอยู่ที่ 65 ล้านปอนด์ อันนี้คือเรื่องราวของฝั่งลูอิสซิล มาดู 7 ข้อดีกันดีกว่า จากเว็บไซต์ This is Anfield ครับ ที่บอกว่าทำไมเซเมนโยถึงเป็นคนที่ใช่สำหรับลิเวอร์พูลครับ ข้อที่ 1 เลย เซเมนโยพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกแล้วครับ และอยู่ในสถานะนักเตะ homegrown ด้วยครับ เซเมนโยย้ายมาอยู่บอร์นมัธจากบริสตอลซิตี้นะครับในเดือนมกราคมปี 2023 แล้วก็สามารถยกระดับตัวเองขึ้นมาเล่นพรีเมียร์ลีกได้แบบสบายๆเลยครับ ตอนนี้เขาเล่นในลีกสูงสุดอังกฤษไปแล้ว 92 นัดทำได้ 26 ประตูกับอีก 12 แอสซิสต์ ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นครับ แม้ว่าเขาจะเป็นนักเตะทีมชาติกาหน้า แต่เขาเกิดที่ลอนดอนครับ และผ่านระบบเยาวชนในเซาท์กลอสเตอร์เชอร์ทำให้เขาเนี่ยมีคุณสมบัติเป็น homegrown player หรือนักเตะ homegrown และเป็นนักเตะที่ผ่านการฝึกฝนจากสมาคม ที่เขาใช้คำว่า Associated Train ก็คือ เป็นอีกย่อยหนึ่งกับใน เวทีแชมเปี้ยนส์ลีกทำให้เซเมนโยเนี่ยเป็นนักเตะ homegrown โดยสมบูรณ์แบบเลย 2. เล่นได้หลากหลายตำแหน่งครับในแนวรุกเซเมนโย เล่นได้ทั้งปีกซ้าย ปีกขวาหน้าต่ำแม้ตำแหน่งธรรมชาติของเขาก็คือปีกขวาครับแต่เขาก็สามารถเล่นทางซ้ายแล้วก็กองหน้าตัวเป้าได้ ความสามารถนี้ครับเหมาะสมกับระบบของอาร์เนอร์สล็อตเป็นอย่างยิ่ง และยังช่วยเสริมการแข่งขันและทดแทน แนวรุกได้ทุกตำแหน่งเลย แหล่งข่าวบางแห่งมองว่าเซเมนโยเองจะมาเป็นตัวเลือกที่เหนือกว่าเฟเดริโก เคียซ่าด้วยนะครับ ข้อ 3 มีความเร็วครับพละกำลังแล้วก็การเข้า pressing เซเมนโยเป็นกองหน้าที่วิ่งเยอะครับแล้วก็ทำงานหนักอาร์เนอร์สล็อตต้องการเพิ่มความเร็วในทีมชุดนี้ของลิเวอร์พูลครับเซเมนโยไม่เพียงแค่เก่งในเรื่องการ transition หรือเปลี่ยนจากรับเป็นรุกแต่ยังสามารถคอย pressing กองหลังจนเกิดข้อผิดพลาดครับและสร้างโอกาสได้ด้วยตัวเอง สถิติการเลี้ยงบอลสำเร็จต่อเกมของเขาอยู่ที่ 1.84 ครั้งต่อเกมครับตามที่ข้อมูลที่บอกมา ข้อ 4 ครับทำผลงานได้ดีในเกมใหญ่ เขาไม่ใช่แค่เป็น flat track bully นะครับหรือว่านักเตะที่เก่งกับทีมเล็กแต่เซเมนโยแสดงเห็นว่าเขาสามารถทำประตูในเกมใหญ่ได้ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการยิง 2 ประตูที่แอนฟิลด์นัดเปิดสนามนะครับเขามีสถิติการทำประตูใส่ลิเวอร์พูล3 ลูกเป็นรองแค่ฟูลแลมนะครับที่ทำไป 5 ประตู นอกจากนี้เขายังเคยยิงใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เชลซีมาแล้วด้วย ต่อมาครับเป็นทายาทของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ แม้ซาลาห์จะได้รับสัญญาที่ มหาศาลกับลิเวอร์พูล ค่าเหนื่อยก็อยู่ที่ราว 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับในวัย 33 ปี แต่ฟอร์มการเล่นของซาลาห์ในฤดูกาลนี้ก็ต้องยอมรับว่ามัน drop ลงไปครับลิเวอร์พูลต้องการหาตัวแทนระยะยาวให้ได้ก่อนปี 2027 ซึ่งเป็นปีสุดท้าย ระหว่างซาลาห์กับลิเวอร์พูลในสัญญาฉบับปัจจุบันนะครับและเซเมนโยเองก็ดูเหมือนจะเป็นทางเลือกที่ลงตัวด้วย ข้อ 6 ครับ มีค่าฉีกสัญญาที่ชัดเจน ตัวเลขมันชัดเจนแล้วว่า 65 ล้านปอนด์คือค่าฉีกสัญญาของเซเมนโยกับบอร์นมัธ ซึ่งสามารถที่จะใช้ได้เลยในเดือนมกราคมนี้ครับและราคาจะลดลงอีกในช่วงตลาดซัมเมอร์นอกจากนี้ลิเวอร์พูล ยังสามารถใช้ความสัมพันธ์ที่มันดีกับทางบอร์นมัธเนี่ยให้เกิดเป็นประโยชน์ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการมีริชาร์ดฮิวส์ครับเป็นผู้อำนวยการกีฬาซึ่งเคยทำงาน อยู่กับบอร์นมัธถึง 12 ปี ข้อ 7 ครับ ไม่ติด AFCON หรือว่า African Cup of Nations นะครับ ตอนนี้เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าค่าฉีกสัญญา 65 ล้านปอนด์สามารถใช้ได้ในเดือนมกราคม ถ้าทีมใดทีมหนึ่งหรือว่าลิเวอร์พูลได้ตัวเซเมนโยในตลาด หน้าหนาวนี้เดือนมกราคมก็จะสามารถใช้งานเซเมนโยได้เลยครับแม้ว่าช่วงนั้นเองจะเป็น ช่วงที่ African Cup of Nations กำลังแข่งขันอยู่เนื่องจากทีมชาติกาหน้า ไม่ได้ผ่านเข้ารอบสุดท้ายรายการนี้นะครับทำให้เซเมนโยสามารถช่วยทีมได้ทันที ขณะเดียวกันซาร่าก็จะหายไปร่วมทัพทีมชาติอียิปต์อย่างน้อย 3-7 เกมเซเมนโยเองก็สามารถเล่นแทนซาร่าได้ในทันทีในระยะสั้น ก่อนที่จะมาแข่งขันชิงตำแหน่งกันในระยะยาว นอกเหนือจากนี้นะครับ ยังมี สิ่งที่บอกว่าทำไมลิเวอร์พูลอาจมองหาทางเลือกอื่นอีก โอเคละแม้จะมีข้อดีมากมายครับแต่ก็มีเหตุผลที่ลิเวอร์พูลอาจจะต้องลังเลเพื่อที่จะจ่ายค่าตัว 65 ล้านปอนด์ในตอนนี้ครับ1นะครับมี3ข้อเสียนะ การเซ็นสัญญานี้ใช้เงินมหาศาลอีกครั้งครับลิเวอร์พูลใช้เงินไปเกือบ 450 ล้านปอนด์ครับในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาการจ่ายเพิ่มอีก 65 ล้านปอนด์มันจะสร้างความกดดันต่ออาร์เนอร์สล็อตครับ ซึ่งเนี่ยแหละ มันเป็นสิ่งที่จะทำให้อาร์เนอร์สล็อตโหเจอความกดดันมากโหเนื่องจากใช้เงินไปมหาศาล ข้อ 2 อาจจะยังไม่สามารถแก้ปัญหา ชุดปัจจุบันหรือว่า ในทีมปัจจุบันของลิเวอร์พูลได้ในตอนนี้ เพราะว่าอะไร เพราะเซเมนโยเนี่ยเก่งในการเล่นแบบverticality นะครับก็คือการโจมตีแบบเส้นตรง คือการเล่นที่เน้นการผ่านบอลและการเคลื่อนที่ไปสู่แดนหน้าอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่การต่อบอลออกข้างหรือว่าครองบอลในแดนกลางเป็นเวลานาน ซึ่งจะใช้ประโยชน์จากความเร็วการเคลื่อนที่แล้วก็ความเฉียบคมในการจบสกอร์นะครับ จุดเด่นของเซเมนโยคือการเล่นโต้กลับเร็วครับ ซึ่งเหมาะกับระบบของอันโดนี อิเรอูราที่บอร์นมัธครับ แต่ปัญหาที่ลิเวอร์พูลกำลังเผชิญคือ การเจอกับทีมที่เน้นตั้งรับลึกหรือว่า low block นี่แหละครับ และ ในสถานการณ์ที่ลิเวอร์พูลเจอในตอนนี้มันจะหาโอกาสที่จะโต้กลับโจมตีใส่คู่แข่งกันได้ยากเนื่องจากคู่แข่งที่เราเจอเนี่ยมันคือ ตั้งรับแบบ low block ยังต้องรอดูว่าเนอร์สล็อตเนี่ยจะหาทางแก้ไขปัญหานี้ได้หรือเปล่าครับ และเซเมนโยเองจะเป็นส่วนหนึ่งของคำตอบหรือเปล่า ข้อ 3 ครับ มีตำแหน่งที่สำคัญกว่ารออยู่ แม้แนวรุกจะต้องการการเติมเต็มครับ และซาร่าก็ต้องมีคนทดแทน แต่ก็มีข้อที่ เกิดขึ้นมาว่า ยังมีตำแหน่งอื่นที่ลิเวอร์พูลควรจะเร่งแก้ปัญหานั่นก็คือ กองกลางตัวรับที่มีความเฉพาะทางครับ รวมถึงคำถามเกี่ยวกับฟูลแบ็กทั้งซ้ายทั้งขวา และอย่างน้อยก็ต้องการเซนเตอร์แบ็กใหม่อีกหนึ่งคน นั่นก็คือเรื่องราวการวิเคราะห์ในตัวอองตวนเซเมนโยนะครับจากลุยส์ซิลแล้วก็รวมถึงข้อดีข้อเสีย จากเว็บไซต์ This is Anfield นะครับ 7 ข้อดีแล้วก็ 3 ข้อเสีย ว่าการดึงเซเมนโยเข้ามาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างทั้งในมิติของเชิงบวกแล้วก็มิติของเชิงลบนะครับ เพื่อนๆมองเห็นอย่างไรกับดีลนี้ครับเซเมนโย ควรจะเข้ามาในตลาดมกราคมนี้เลยหรือเปล่า หรือว่าจะให้ลิเวอร์พูลรอไปถึงช่วงซัมเมอร์หน้า คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ มาถกเถียงมาพูดคุยกันดีกว่าว่า เราควรจะซื้อเซเมนโยในตลาดนี้ หรือตลาดรอบหน้า ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ก็นี่ก็คือช่วงที่ลิเวอร์พูลฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เกมหน้า มันก็ต้องจำเป็นนะที่ต้องกลับมาชนะนะครับ ซึ่งในสุดสัปดาห์นี้ลิเวอร์พูลก็จะมีโปรแกรมลงเตะเกมพรีเมียร์ลีกนะครับ หลังจากพักเบรกทีมชาติมา เกือบ2 สัปดาห์โดยจะเจอกับ Nottingham Forest ครับในวันเสาร์ เวลา 4 ทุ่มตรง เวลากำลังดีเลย ไม่ดึก ไม่ เร็วจนเกินไป 4 ทุ่มบอลจบเที่ยงคืนก็ นอนกันได้เต็มอิ่มนะครับ ก็ส่งกำลังเชียร์กันต่อไปครับแม้ว่าฟอร์มจะไม่ดีแต่เราก็ต้องเชียร์นะเพราะทีม สโมสรเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลง ทีมเชียร์ได้หรอก มันก็รักแล้วก็รักเลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกัน ในคลิปหน้าเรื่องราวความพร้อมนักเตะหรือว่ามาพูดคุยกันเรื่องของหลังจบเกมนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับผม HOSSALONSO ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ